สวัสดีครับอ่าก็อยู่ช็อปที่ Rado centralworld เช่นเดิมนะครับ ตามมาดูรุ่นใหม่ล่าสุดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่น HyperChrome Automatic Chronograph Limited Edition นะครับ ตัวเรือนจะเป็น monoblock โดยการหล่อขึ้นมาเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นสแตนเลส ตัวนี้ก็จะเป็นการยิงเลเซอร์ ทาชิมิ tachymeter นะครับ หน่วยวัดความเร็ว แล้วก็ตัวพื้นหน้าปัด จะบ่งบอกอการจับเวลานะครับ แล้วก็เข็มวินาทีตรงเข็มเล็กนะครับ เป็นเข็มเดินปกติ ส่วนเข็มยาวจะเป็นเข็มจับเวลา ที่เราใช้จับเวลานั่นเองครับ แล้วก็เข็มเนี้ยตรงเนี้ยก็จะเป็นจับเวลาได้ สามสิบ นาทีครับ นี่ก็จะเป็นสี matte สีเงานะฮะของ HyperChrome ก็จะดูสไตล์โฉบเฉี่ยว แล้วก็โชว์เครื่องด้านหลังนะครับ เป็นสกรู สี่ จุดนะครับ แล้วก็กันน้ำ หนึ่งร้อย เมตรครับ ตัวเครื่อง หกห้าศูนย์ นะครับ อาร์ หกห้าศูนย์ ตัวพื้นหน้าปัดที่เห็นเป็นลวดลายด้านในเป็นการยิงเลเซอร์ตกแต่งนะครับ ให้ดูสวยงาม แล้วก็มีพรายน้ำที่ดูสวยงามนะครับ ดูชัดเจน ดูเวลาง่าย ด้านดูด้านข้างดูครับโฉบเฉี่ยวมากๆ ทำออกมา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือนทั่วโลกเท่านั้นเองครับ ในเมืองไทยเท่าที่ผมทราบมานะครับนำเข้ามาไทยได้ไทยเราได้มา สิบ เรือนเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าพรายน้ำตัวนี้ชัดเจนขนาดไหน นี่ฮะ โดนแสง black light ก็ชัดเจนครับ เดี๋ยวตอนนี้ตอนกลางคืนก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวขึ้นข้อมือให้ดูนะครับ รุ่น HyperChrome นะจะเป็นทรงสปอร์ตที่แบบว่าโค้งรับข้อมือได้ดีมากนะครับ ไซส์นี้ สามสิบห้า มิล ข้อมือผม สิบหกจุดห้า เซนเท่านั้นครับ ยังใส่สวยขนาดนี้ ถ้าท่านข้อมือใหญ่ ผมว่าน่าจะใส่สวยมากเลย ตรงหูสายจะโค้งรับเข้ากับข้อมือพอดีข้อมือเลยครับ แล้วก็เป็นสี grey นะครับ สี grey พื้นหน้าปัดนะครับ สีเทา เป็นการยิงเลเซอร์ตกแต่งลวดลายที่สวยงามมาก แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยจะเคลือบตัดแสงครับ เงาสะท้อนจะน้อย น้อยมากครับ ถ้ารุ่นนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ ถือว่ามีจำกัดไม่ได้ผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านไหนที่แบบชอบความเป็นสินค้า limited มีน้อยนะครับ มีความเป็น unique จำกัดนะครับ ก็แนะนำแนะนำเล่นได้เลยครับรุ่นนี้ ครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ